สวัสดีคุณ FC ช่องป้าอรพี่สาวลุงพลนะคะ ย่ากินอะไร
กินมะข้อมาเด้อพี่น้องเอ้ยมะข้อหวาน
ไล่ไหล
น้ำลายเฮียน้ำพ่อแม่พี่น้องเลย ขนาดมะข้อหวาน
ดีได้ละมันหวาน
ข้อหวานกินกับอิหยังนี่แม่
ตัวนี้โทรศัพท์ไม่ยัง
น้ำตาลเกลือน้ำตาลบ่
ได้ละบ่
ได้แล้ว
มื้อนี้วันเกิดลุงพลเจ้าคือบ่ไปแม่
ตู้ไป
อ๋อพ่อตู้ไป
แย่งกัน
อ๋อ
เบกก็มางานทั้งพี่
อ๋อ
เฮ็ดบุญหาเอื่อยแล้วเนาะแล้วก็มา
ที่เวทเจ้าก็คือเจ้าก็แบ่งกันแล้วบ่ล่ะ
อ๋อ
จะว่าให้เราไป
อ่า
กันไป
ปู่พองไปวันเกิดลุงพลเนาะย่าพามาอัน
มากินสักลูก
มางานอันหยังกับเพิ่นว่าบุญแม่นบ่
หวานบ่
แซ่บได้มัน
หวานตาหรือเปล่า
เฮ็ดบุญให้ป้าใหญ่เนาะเบะเนาะเออ ก็เลยแบ่งกันพ่อแม่พี่น้อง เออย่าภาเป็นเจ้าภาพอยู่นี่เนาะค่ะเนาะเฝ้างาน พี่สาวของย่าภาเนาะค่ะเนาะ
แซ่บอยู่
เอาแซ่บ
บ่แม่นล่อนบ่แม่นละเต้นดิสโก้ละบ่อีพ่อปานนี่
มันก็พอกิน
เบะ บ่แม่นละเต้นดิสโก้ละบ่ปู่พ่อ
โอ้ยพอจู่ละคักแล้ว
เออ
คือจะไปอยู่มันหักห้าตัว
เออ
ฟองบ่เอา
แล้วมันยังได้ไป
เออ
เต้นอยู่
เออ
ตะคัก
ตัวผู้จะตัวแม่จะโต
เออ
กินทั้งเม็ด
โอ้ยที่แม่เป่าหมูได้น้องไปสั่นมาเมื่อ
เอาสิเมื่อละบ่แม่
จ้า
เอา
ตกไปไงป้า
ตกลงในข้าวต้มนะให้ไปล้างอยู่บ่เบะ
อะไรเอาไป
ข้าวต้มน่ะแม่
เออ เอาไป
บ่ล้างเนาะเอาไว้ซะก่อนเนาะ
เอาเขามาเบิดแล้ว
บ่โคอันนั้นแหละกระตาเดียวนั่นแหละ
มอเตอร์ไซค์มาบ่
จุ่มล่างแล้วมันก็บ่เสีย
เอาจุ่มน้ำแมันบ่
เออล่างใส่น้ำใส่กะละมัง
อ๋ออ๋ออ๋อ
เก็บใส่กะตา
อ๋อ
เอาเขามาไว้
เออเออเดี๋ยวคอยจะไป
หั่นล่ะ
นั่นกับป้าหนูก่อน
เพื่อนไม่ไพ่บอกหั่นแหละ
เออเออมันจังบ่เสียเร็วเพิ่นว่าบ่ อ๋อ
ต้มโค้ง
เออเออ
เคยเห็นเนาะ
เออเออเออ
เพื่อจะกุ้มเมื่อมืออื่นได้
โอ้ยน้ำลายเหียน้ำลายเบิดแล้ว
มันแตกเลยเหรอ
บ่แล้วโอ้
เออ รถว่าเนี่ยคือจะบอก
วันนี้ก็ทำบุญนะคะทำบุญให้คุณป้าใหญ่นะคะ ก็ห่อข้าวต้มนะคะห่อข้าวต้ม ป้าก็อยู่ในงานนี้นะคะ กับคุณย่าภานะคะ เดี๋ยวป้าออนพาคุณ FC มาดูข้าวต้มนะคะ ที่ห่อนะคะ
มันบ่ข้าวต้มบ่ลูกจักเทื่อ
นี่เป็นหม้อข้าวต้มนะคะข้าวต้ม
มาถามข้าวต้มอยู่
ข้าวต้ม อันนี้เป็นข้าวต้มผัดเนาะแม่นบ่
บ่ข้าวต้ม
อ๋อข้าวต้มโคม โคม คนไทยเพิ่นฮ้องข้าวต้มมัด ข้าวต้มผัดในข้าวหนึ่งอะเนาะ ข้าวต้มมัดนะคะ คนลาวก็เรียกข้าวต้มโคม เพราะว่าโคมกัน
ก็เรียกมันขึ้น เดี๋ยวใส่น้ำก่อน
เอาน้ำใส่อีก เติมน้ำใส่อีกสักก่อนแม่ป้าเอ้ย ก็ทำบุญนะคะ บุญใหญ่นะคะ ก็กองบุญก็มี3กองนะคะคุณ FC
เอาไว้แทนนั่นบ่ไว้แทนเติมบ่
แม่นค่ะ ป้าออนกับคุณย่าภาก็อยู่ที่งานของคุณป้าใหญ่นะคะ ทำบุญนะคะ แต่ป้าออนก็จะปิดฝาแล้ว
โอ้มันหลายอยู่มันหลายอยู่เบ้
อันนี้ก็เป็นทอดปีกบน เลี้ยงแขกนะคะ
แหละอะไรวะ ทอดแคบหมู
แคบหมู แคบหมู
ทำแคบหมู แล้วก็จะพองขึ้น
แล้วละแม่นบ่เนี่ย
ยังค่ะต้องพักไว้ให้มันเย็นก่อนค่ะ
อ๋อ
จะมาทอดมันให้มันพองแบบ
อ๋อ
อันนี้ต้องพักไว้
อ๋อ
แช่น้ำมันไว้
อืม
แล้วก็มาเปิดแก๊สทอดใหม่ให้มันพอง
อ๋อ ซั่วสิแล้วเนี่ยก็ โดนเติบอยู่เด้เนาะ
โดนค่ะโดน
ใช้เวลาโดนเติบ
1 วันยิ่งดีจะได้พองพองสวย
อ๋อ อ๋อ
ๆเรียบร้อยค่ะ
นี่นะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ ทำคนละไม้ละมือช่วยกัน หน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ ก็เป็นนึ่งหม้อข้าวต้ม แล้วก็นึ่งข้าวนะคะนึ่งข้าวเจ้า อันนี้เป็นนึ่งข้าวเหนียวนะคะป้าออนพูดผิดนะคะนึ่งข้าวเหนียว นี้นะคะบรรยากาศนะคะแดดจ้ามากเลย อันนี้เป็นข้าวต้มผัดนะคะ ข้าวต้มผัด
ไปถามนุชไป
ข้าวต้มผัด
โอ้ยแม่ถามให้หน่อยถามเอง
อันนี้นึ่งนะคะนึ่งไม่ได้ต้มนะคะเพราะว่า
นนุชแครอทเบิดยังกะว่าจังสิตัว ที่นี่บอก
ผสมผสานเรียบร้อยแล้วก็มาห่อข้าวก็สุกแล้วเพียงแต่เราจะนึ่งรอบสอง เพื่อที่ให้ใบตองเนี่ยนะคะสุกเนาะ ก็สูตรใครสูตรมันนะคะข้าวต้มผัด ทำแบบเหมือนป้าออนเคยทำนะคะ ข้าวต้มผัด
ป่าอย่างเนี่ย
เขาเจ้าเฮ็ดจังมัดล่ะนี่สามเพิ่นบ่สามก็มีบ่โอ้สามก็มี สามก็มีเนาะสองก็มี
เป็นหยังคือว่าติ๊กนั่น
แต่ถ้าป้าออนก็จะ วางเลยนะคะไม่ได้มัดนะคะ แต่นี่เป็นงานบุญนะคะงานบุญ
ฟิวกินเบิร์ดระบอกหรือเอาไปเถี่ย
บรรยากาศ นี่ก็ห่อข้าวต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็นั่งพักกันนะคะ ป้าออนก็ขอบคุณคุณ FC นะคะฝากดูคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ช่องป้าออนพี่สาวลุงพลด้วยนะคะ เป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ